รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็เดี๋ยว
จริงไง ความรู้สึก
สนุนเกี่ยวกับเรื่องการฝึกโครงการพัฒนาแล้วก็ทบทวนการใช้อาวุธปืนนะครับของเจ้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจภูธรปลายบางนะครับ ซึ่งตรวจสภ.ปลายบางทั้งงานบงานจราจร งานสืบสวน แล้วก็วันนี้มีทางฝ่ายก็จะได้ มาให้ แล้วนะครับ โดยมีทางวิทยากรอันนี้ก็พันตำรวจเอกเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันนะครับ ก็ ครูช้างเรียกครูช้างเรียกครูช้างนะครับ เด็กนักเรียนที่นี่จบไปก็เรียกครูช้างนะครับ ครูช้างก็จะมีการสอนนะครับเขาจะได้ประโยชน์ แล้วเราก็จะได้มีทักษะมีความรู้ในเรื่องของการใช้อาวุธด้วยเนี่ยเราจะได้ช่วยเหลือกันได้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็เพื่อเป็นการกระชับเวลาก็จะมอบเวทีให้กับครูช้าง
ยัดลาดแก้วนะครับตำแหน่งผู้กำกับการกลุ่มงานยุทธวิธีตำรวจ2นะครับศูนย์ฝึกตำรวจโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับ สำหรับการฝึกนะครับ เดี๋ยวจะถูกแบ่งเป็น2ทีมนะครับ ทีมผู้ใหญ่ของระหว่างของการฝึกการนะต้องฟังการฝึก เพราะว่าพอมันเป็นกระสุนมันอันตราย ที่ไม่เคยเกิดเหตุที่แบบลั่นป้างบาดเจ็บไม่เคยเลย ประมาณนึงแล้วเดี๋ยวจะมีเวลาในการ ไม่งั้นเดี๋ยวทีมตำรวจกับทีม
อะไรก็ได้ครับนะครับ วันนี้เราอยู่กัน ของผมเนี่ยก็จะถึงประมาณเที่ยงนะแต่ท่านผู้การมาก็อาจจะต้อง
ไม่ได้
เอา
ตกน้ำก็ยิงได้ลงโคลนก็ยิงได้
ปืนนะครับผมขออนุญาตแนะนำก่อนวันนี้เราจะเรียนเนื้อหาที่ผมเตรียมไว้จะเป็นการยิงปืนแก้อันนี้ผมทำเป็นภาพให้มันเข้าใจง่ายนะครับ นิดนึง ครับ ข้อแรกนะครับให้ เมื่อมันมีกระสุนอยู่ในแมกกาซีนให้หัวกระสุนมันเข้าหาหัวเข็มขัดเรา เพราะ
ใช่เรา
โอเค
นิ้วเราจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้
ประมาณนี้
ต้องอยู่อย่างนี้ น่าจะข้างหลังด้วย
มีน่าจะยังไม่เคยทำ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวให้นี้ตามแผนขออนุญาตปืนอยู่ในซองก่อนครับ ต่อไปเราจะเริ่มใช้กระสุนนะครับปืนจะไม่ออกนอกซองครับ อยู่ในท่านี้นะครับ โอเค ปลดแมกกาซีนก็เหมือนกันปลดลงมาเลย แล้วก็เก็บ นะครับ โอเค แว่นตาพี่ที่มีแว่นอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ ทุกท่านครับทุกท่านครับดึงสไลด์หนึ่งครั้งครับดึงสไลด์หนึ่งครั้ง ดึงสไลด์หนึ่งครั้งครับ โอเคทำเหมือนเดิมครับ
ดันเรื่อยๆออกแรง
โอเคครับ
ต่อเนื่อง
พี่ๆทุกท่านยังไม่เข้าไกลปืนนะครับพี่ตากล้องหลบมาหน่อยครับ
ลากไกลมาเรื่อย
โอเคแล้วกลับมาท่าเดิมครับ
โอเคพักปืน ไม่เป็นไรไม่ ดึงแค่ครั้งเดียวเอาตัดต่อไปเนี่ยไกล
โอเค
โอ้ยเข้านะพี่เข้านะเนี่ย ใส่แว่นอยู่ไม่ต้องกลัวพี่ อันนี้ค่อยยิงครับเล็งดูศูนย์ให้ดี
เล็งกำกลมได้
เล็งก่อนครับ
เขาไม่ได้จับเวลาครับลากไปเรื่อยๆลากช้าๆลากเรื่อยครับลาก
พอศูนย์ไปถึงดำแล้วก็ ค่อยลากมา
อย่ากระยุ่มไกลนี้ไม่เอานะค่อยๆลากมาเรื่อย โอเคเล็งที่เดิมไว้
ยิงดีนะพี่เข้าสามนัด
ลากมาเรื่อย ลากไปเรื่อยครับ
โอเค
เพิ่มไกลมาเรื่อย ลากช้าๆอย่าบังคับลั่น
โอ้ยิงดีเลยพี่ไม่เคยยิงเลยนะ
ลากมา
ทั้งหมดปลดแมกกาซีนออกมาครับเก็บแม็ก เหมือนเหยียบเบรกพี่ ค่อยๆลากมาช้าๆเหมือนเหยียบเบรก
ลากนิ้ว
ค่อยๆมาครับ เยี่ยมครับนิ้วออกนอกไกลปืนพักออกมา ระวังแนวดึงกลับมาระวังแนวปืนแล้ว
ให้สูตรอยู่ในดำ ทักปืนอันนี้ออกครับนิ้วออก
นัดที่สองนัดที่สองทำเหมือนเดิมนะครับพร้อมเริ่มยิงครับเริ่มยิงได้เลย
พร้อมนัดที่สองยิงได้เลย ดูสูตรกันนะ มองสูตรนะให้สูตรหน้ามองสูตรหลังนะครับเสมอสูตรหลังเนี่ย แล้วอยู่กึ่งกลางอ่ะ ยอดสูตรหน้าอยู่เสมอสูตรปลายสูตรหลัง ค่อยลากนิ้วค่อยลากนิ้ว
เพราะว่าระยะนี้ถ้ามันเพี้ยนซ้ายก็เปลี่ยนไปเลย
ค่อยลากนิ้ว ออกแรงนิดหน่อยออกแรงหน่อยออกแรงหน่อย
เดี๋ยวมาเรื่อยๆครับ
ออกแรงเลย ออกแรงหน่อย
ออกแรงออกแรงนิ้วออกแรงมาเรื่อย
บีบเข้ามานิ้วบีบเข้ามาลากเข้ามาลากเข้ามาเลย
เยี่ยม
พักปืน
นิ้วใจนักกันตลอดเวลา ไกลแรงนะครับอย่ากระตุกไกลอย่ากระตุกไกลยิ้ม
ลากมาเลย กล้าลากเราต้องกล้าลาก ลากอีกลากอีก แล้วก็มองสูตรมอง ลากไกลมา โอเคนั่นแหละครับ
ตอนเราเป็นนักเรียนก็ฝึกวัน
ช้าหน่อย
เอา จับ ต้องบอก
กับผมพันธุโทพิการสวัสดิ์ครับสอนป้องกันปราบปรามสถานีภูธร ผม
ด้วยนะครับ จริงๆนัดกันไว้บ่ายโมงแต่ว่าผม มีภารกิจอีกที่หนึ่งแต่ว่ารับปากไว้แล้วต้องมานะครับ ว่าวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้ใช้ไหมนะครับ แต่ถ้ามีโอกาสได้ใช้
เนาะ
นะครับที่เหมือนวิธีการปกติเลยครับ แต่เราไม่ได้ใช้กระสุนนะครับ เราใช้อันนี้ก่อน ถ้ายิงโดนมันจะล้ม แต่ถ้ายิงแล้วมันไม่ล้ม ก็คือไม่โดนนั่นเองนะครับโอเคขอบคุณครับ ก็สิ่งที่อยากจะให้ขวาไปซ้ายก็ได้ แต่ต้องให้เรียงกัน ใช่ครับ หยุด
ผมดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงษ์พิพันธ์นะประธานกตล.สภ.ปลายบางนะฮะพร้อมด้วยคณะกตล.ที่ยืนอยู่ณตรงนี้ตลอดจนที่ปรึกษาของปลายบางนะฮะวันนี้ทางคณะกตล.และที่ปรึกษาได้จัดทำโครงการเสริมทักษะให้กับข้าราชการตำรวจสภ.ปลายบางนะฮะเป็นการฝึกยุทธวิธีตลอดจนการเรียนรู้การใช้อาวุธปืน เพื่อ เวลาออกปฏิบัติหน้าที่เพื่อจะได้ เพิ่มทักษะให้ตัวเองมีความชำนาญในการใช้อาวุธปืนหรืออาวุธประจำกายนะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านพลตำรวจตรีกิตติเนศ ธนนันทวีสินนะฮะท่านผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดนนทบุรีที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดโครงการ ในครั้งนี้นะฮะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทั้งผู้กำกับ นะฮะท่านผู้กำกับ รักศักดิ์เมฆจินดานะท่านผู้กำกับสภ.ปลายบางตลอดจนเจ้าหน้าที่ทุกคนตลอดจนกตล.ทุกท่านนะที่เราวันนี้แม้ว่าจะเป็นวันเสาร์วันหยุดแต่ทุกท่านก็มาโดยมากมายนะเราก็มี ด้านกตล.ตลอดจนโรงพัก5ด้านนะมาฝึกตลอดจน เจ้าที่กรมการปกครองของบางกรวยก็มาร่วมด้วยนะในการฝึกทักษะเวลาออกตรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะฮะก็วันนี้ก็ได้รับการ ฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้การใช้อาวุธปืน ทางคณะกตล.วันนี้ก็มีการแข่งขันนะฮะก็คุณสุรชัย นะฮะหรือคุณอาโนก็ได้ที่1ตามคาดนะก็ส่วนท่านอื่นๆก็เข้าเป้ามั่งไม่เข้าเป้ามั่งแต่ถือว่าเป็นการยิงครั้งแรกก็ส่วนใหญ่จะเข้าจุดดำจุดขาวก็น้อยมากนะครับต้องขอขอบคุณคณะทุกคนนะต่อไปเราอาจจะมีโครงการดีๆเพื่อเสริมสร้างให้ข้าราชการตำรวจสภ.ไปบาง อีกต่อไปแล้วพบกันกับการปั่นจักรยานนะครับตรวจเยี่ยม สถานที่ของใบบางและเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงของพื้นที่ใบบางโดยใช้จักรยานปั่นเพื่อตรวจแล้วลงไปเยี่ยมเยียนประชาชนในนามคณะกตล.ต้องขอขอบคุณในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ในวันนี้นะครับก็เป็นวันที่เจ้าที่ตำรวจสภ.ปลายบางนะครับได้มาฝึกทบทวนหลักสูตรการใช้อาวุธปืนนะครับที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทางท่าน ประธานกตตรและคณะกตตรของสภ.ปลายบางทุกท่านนะครับ ที่ได้มอบโอกาสดีๆนะครับ ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ โดยได้สนับสนุนงบประมาณในเรื่องของการจัดฝึกอบรมในครั้งนี้นะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้ก็จะเป็นในการฝึก เกี่ยวกับการใช้อาวุธปืนนะครับ เพื่อให้เกิดความชำนาญนะครับ การเข้าที่กำบัง แล้วก็มีการสอนเกี่ยวกับการใช้สายรัดห้ามเลือดนะครับ ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยของเรา สถานการณ์อาชญากรรมเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงขึ้นนะครับ ดังนั้นเพื่อเป็นการฝึกทบทวน แล้วก็สร้างความปลอดภัยให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีดีมากๆเลยนะครับสำหรับที่เจ้าที่ตำรวจได้มีการฝึกซ้อมนะครับสำหรับสถานที่ที่ใช้ในการฝึกนะครับ ก็เป็นในส่วนของโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับ ซึ่งมีสถานที่ที่ทันสมัยนะครับและมีวิทยากรนะครับ โดยเป็นครูฝึกจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับ วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ทางท่านประธานและคณะกตตรอีกครั้งนะครับ ที่ท่านได้ซื้อชีวิตให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ได้มีการฝึกทบทวนนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งครับ
ครับ